มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โควิดวันนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย นิวไฮต่อเนื่องนะคะ โควิดวันนี้วันที่ สิบแปด กรกฎาคม หกสี่ ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า รายงานว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันอาทิตย์ที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย จำแนกเป็นติดเชื้อใหม่นะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า ราย ติดเชื้อในเรือนจำหรือที่ต้องขัง สามร้อยสิบแปด ราย ผู้ป่วยสะสม สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบสาม ราย ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนนะคะ หายป่วยกลับบ้านแล้ว ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ราย หายป่วยสะสม สองแสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ราย ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน และเสียชีวิตวันนี้ หนึ่งร้อยหนึ่ง รายค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ